สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมแจ็คครับ และนี่พี่ชายของผมเองพี่จิมครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรครับพี่ชายครับ
ครับผม วันนี้เราจะมาสู่เกมสนุกที่บอกถึงจุดเด่นของ Commy Power Bank ครับ
นั่นก็คือ Commy Power Bank Power Game ครับ จุดเด่นของ Commy Power Bank เนี่ยนะครับ ก็คือว่าใช้ไส้แบตเตอรี่เนี่ยจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม
เกมนี้มีชื่อว่าญี่ปุ่นแท้ เธออยู่ไหนครับ
และรู้ไหมครับ เรามากินกันที่ไหนครับผม
รู้สิคะ เรามากินกันที่ฮาโกะทาวน์นั่นเองค่ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแบบ outdoor style street food นั่นเองค่ะอยู่บนถนนเรียบทางด่วนรามอินทรานะคะ
อืม โอ้โห อืม
เอาละครับ เราจะไปแบบธรรมดากันไม่ได้นะฮะ เราจะไปแบบนี้ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
หายไปไหนหมด
เฮ้ย หายไปได้ไงอะพี่
งั้นเราต้องไปบ้าง
ไป โอ้ยหิวนะครับพี่ชายพร้อมกินไหมครับผม
ครับ พร้อมนะครับ ว่าแต่ว่าวิธีการกินนี้ต้องกินยังไงครับแจ็ค
เพียงเรามีถ้วยนะครับผม แล้วก็จะมีเส้นนะครับ
โอ
ไหลมาตามน้ำนี่นะฮะ แล้วก็กินไป กินให้ได้เยอะที่สุดนะครับ โดยที่ต้องจับตาดูมะเขือเทศให้ดีครับผม คุณต้องนี่มะเขือเทศนะครับ มาอยู่ในถ้วยนี้ให้ได้เยอะที่สุด
อ๋อหนีไปเพื่ออะไร
นี่ไปเพื่อไปเปิดฝานะครับ ผม ถ้าเปิดฝาปุ๊บแล้วเจอคำว่า
คอมมี่
นั่นแหละครับ คุณก็จะชนะไปเลย แต่ถ้าเส้นล่วงไปแม้แต่เส้นหนึ่งเนี่ย ผมหักเป็นมะเขือลูกหนึ่งเลย
หนึ่งมะเขือ
งั้นคงไม่เหลือแล้วแหละ
อ่าต้องกินให้ทันนะครับผม
อืมงั้นต้องกินให้ทัน เออปั๊บ
พี่จิมสู้สู้กินเลยกินเลย
ปั๊บ
เฮ้
พี่แจ๊คสู้สู้
พี่จิมสู้สู้
แจ๊คสู้สู้
แจ็คมะเขือมาแล้วแจ็คแจ็คมะเขือมา
แล้วคิดให้ติดแล้วแล้วแล้วอย่าให้ตกนะ
หมดเวลา โอ้เร็วมาก
เขือขึ้นมาก่อน โอเค
กินด้วยนะครับ กินด้วยนะครับเราจะดูในถ้วยนะครับผม หมดเวลา ข้างหน้านี้ก็เป็นแผ่นรางวัล อ่ะ คุณเลือกก่อน
เลือกก่อนได้ไหมคะ
เอาไหนครับ
แหวบหนึ่งลูก
อ่าเรียก
เอาวันนี้
เปิด
อ้าวไม่ได้
โอ้โหนี่ครับ ไม่ใช่ Commy นะฮะ ทีมซาลาเปาเชิญครับ เลือกฝาไหนดีครับ
อันนี้
อ้าวเปิดเองเลย
อันนี้นะอึ๊บโอ้โห
โอ้
อึ๊บนี่นะครับ
ยังไม่เจอครับ
อืมโอ้ย
ตอนนี้
อันนี้อ่าเปิดเอง
ฝานี้นะครับ
อ่า
โอ้โหไม่ใช่ Commy มา
ยังไม่ใช่ เอาแหละแล้วเลือกอันไหน
อึ๊บมาซาลาเปาเลือกฝาไหนครับ
ฝานี้ใช่ไหมครับ เปิดเอง
คอมมี่
ไม่ใช่ครับนี่นะครับไม่ใช่
ยังไม่ใช่อ่า
Commy นะเลือกฝาไหนดีครับอ่ะ
อ้าว
ฝานี้นะครับผม ผมมีหรือเปล่าคอมมี่ครับ
อ้า ว
โอ้ทีมขนมจีบชนะไปได้คอมมี่ครับนี่
งับไปเลย
เอาละครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับ ปรากฏว่าชนะทั้งสองทีมครับผมนี่คะแนนเสมอกันก็เลยให้ของรางวัลไปเลย
ครับ
Commy Power Bank ครับผมอ่า
เย้
โอเค เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ Commy Power Bank นะครับผมแบตเตอรี่สำรองมาตรฐานญี่ปุ่นนะฮะรับประกันนะฮะถ้าระเบิดปุ๊บเนี่ยเรามีวงเงินสูงสุดถึง
หนึ่งแสนบาท
100,000 บาทครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ